สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อมและเพจ Pen House เช่นเคยนะคะ ถ้าใครกำลังหาบ้านเดี่ยวสองชั้นในย่านกรุงเทพ ราคาเป็นมิตรแล้วก็นำเสนอหลังนี้เลยค่ะ บ้านเดี่ยวสองชั้นนะคะ เนื้อที่ ห้าสิบเอ็ด ตารางวาค่ะ ในโครงการ เค ซี Garden Home แปด นะคะ ถนนนิมิตรใหม่ สี่สิบ ค่ะ เรามาดูด้านในกันดีกว่าว่าอ้อมตกแต่งต่อเติมเปลี่ยนแปลงอะไรไว้ให้บ้างเชิญเลยค่ะ หลังนี้นะคะ อ้อมออกแบบให้เป็นสีเทาตัดกับขาวนะคะ เพื่อให้มีความ modern luxury ขึ้นมานิดนึงนะคะ ประตูอันนี้อ้อมก็ทำให้เต็มตัวทางจอดรถหน้าบ้านเลยเนาะก็เปลี่ยนเป็นเหล็กตัดกับอลูมิเนียมลายไม้ให้นะคะ เราสามารถจอดรถได้สองคันเลยทีเดียวนะคะ ภายในบ้านก็คือ ตรงนี้คันหนึ่งก็สามารถเป็นรถกระบะได้ค่ะ แล้วก็ตรงซอกนี้นะคะ เป็นรถเก๋งได้ค่ะ ถ้าใครอยากวางปั๊มน้ำถังน้ำนะคะ ก็สามารถวางไว้โซนนี้ได้เลยนะคะ ก็เตรียมท่อน้ำก๊อกน้ำปลั๊กไฟอะไรให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ส่วนด้านข้าง ด้านข้างตรงนี้นะคะ อ้อมเหลือโซนไว้ให้สำหรับใครที่อยากจะทำสวนนะคะ เราก็สามารถปลูกต้นไม้ตรงนี้ได้เลย ตรงนี้เป็นพื้นดินธรรมดานะคะ อ้อมเอาทรายมาลงไว้เฉยๆเองค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นโซนซักล้างหลังบ้านค่ะ อ้อมก็ต่อเติมออกมานะ ปูกระเบื้องให้ให้แล้วก็ทำหลังคาออกมาด้านนอกให้ เพื่อที่จะเป็นโซนซักล้างหลังบ้านให้ค่ะ เราเข้าไปดูด้านในกันเลย ตรงข้างล่างนี้นะคะ อ้อมเปลี่ยนหน้าต่างประตูเป็นอลูมิเนียมให้แล้วนะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องพื้นให้ใหม่ทั้งหลังนะคะ ก็ใช้เป็นกระเบื้องลายไม้ ขนาด หกสิบคูณหกสิบ ค่ะ แล้วก็ฝ้าอ้อมก็เปลี่ยนเป็นฝ้าฉาบเรียบให้นะ แล้วก็ห้องโถงนี้อ้อมทำฝ้าหลุมให้ด้วยค่ะ เป็นฝ้าหลุมสองชั้นนะคะ ถัดมาก็ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์บาร์ที่อ้อมทำไว้ให้นะคะก็คือเอ่อเปลี่ยนจากหน้าต่างเดิมเนี่ยทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ให้เลย ก็สามารถเสิร์ฟอาหารจากในครัวมาตรงนี้ได้เลยเช่นกันค่ะ ถัดมาด้านข้างนี้นะคะเป็นห้องน้ำห้องน้ำด้านล่างนะคะ อ้อมเปลี่ยนกระเบื้องให้ใหม่เลยนะ ก็เปลี่ยนทั้งพื้นทั้งผนังผนังก็ปูให้จนสุดฝ้าเลยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ ของตัวบ้านเดิมตรงนี้เขาจะมีห้องตรงนี้อยู่แล้วนะคะ ก็เป็นห้องครัวแต่ว่าอ้อมรู้สึกว่ามันเล็กไปก็เลยเดี๋ยวไปต่อเติมครัวด้านหลังให้อีกทีค่ะ แล้วก็ต่อเติมห้องด้านข้างตรงนี้มาให้หนึ่งห้องนะคะ เป็นห้องนอนด้านล่างค่ะ นี่เลย ก็เท่ากับว่าบ้านหลังนี้มันจะมีห้องนอนทั้งหมดสี่ห้องนอนสามห้องน้ำนะคะ เป็นห้องนอนด้านบนสามห้อง ห้องน้ำหนึ่งห้อง แล้วก็ข้างล่างมีห้องนอนหนึ่งห้อง แล้วก็มีห้องน้ำสองห้อง เมื่อกี้อ้อมบอกห้องน้ำไปห้องเดียวใช่ไหมเรามาดูห้องน้ำข้างล่างอีกห้องหนึ่งกันค่ะ นี่นะคะ พอเรามาโซนครัวเนี้ยเราจะมีห้องน้ำตรงนี้ห้องหนึ่งที่ ต่อเติมออกมาให้นะคะ ก็คือจะได้ห้องน้ำใหญ่ไปเลยนะสำหรับห้องนี้ ส่วนอย่างที่บอกโซนซักล้างมีด้านนอกนะคะ แล้วก็มีด้านในอีกเผื่อใครอยากจะทำวางเครื่องซักผ้าไว้ในบ้านก็ทำไว้ที่โซนนี้ได้เลย อ้อมเตรียมก๊อกน้ำท่อน้ำทิ้ง แล้วก็ปลั๊กไฟไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะถัดมาทางนี้นะคะก็เป็นเคาน์เตอร์ครัวปูนที่อ้อมทำไว้ให้ค่ะ แถมเตาแก๊สแล้วก็เครื่องดูดควันให้เช่นเคยนะคะ แล้วก็ครัวสามารถออกข้างนอกจากทางด้านนี้ได้เลย เป็นกระจกอลูมิเนียมให้นะคะ เราไปดูด้านบนกันต่อ บันไดอันนี้นะคะ ของเดิมเนี่ยเขาเป็นไม้อยู่แล้ว แล้วเขาเป็นไม้ที่ค่อนข้างแข็งแรงนะ ไม่มีปลวกไม่มีอะไรกิน อ้อมก็เลยยังใช้ของเดิมอยู่ แต่ว่าทำการทาสีให้ใหม่เพื่อให้เข้ากับตัวบ้านนั่นเอง เรามาดูห้องนอนอันนี้กันก่อนเลย อันนี้เป็นห้องนอนด้านหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีขนาบกันคู่กันอยู่สองห้องอันนี้ ห้องนอนเราสามารถวางเตียงได้ใหญ่เลย ไม่ต้องกังวลว่าห้องจะเล็กเกินไปนะคะ ส่วนห้องด้านข้างก็จะเป็นไซส์เดียวกันเลย นี่เลยค่ะ ก็คืออยู่อยู่หน้าบ้านเช่นกันค่ะ แล้วเราก็ไปดูห้องด้านหลัง นี่นะคะ ห้องนอนด้านหลังก็คือเป็นห้อง master ยาวใหญ่เลยนะ มีทั้งหมดสี่ห้องนอนในบ้านด้วยกันค่ะ แล้วก็สุดท้ายเป็นห้องน้ำชั้นบนค่ะ ดูเลย นี่เลยห้องน้ำข้างบนก็กว้างพอสมควรเลยนะ ดูจากขนาดแล้วก็เปลี่ยนกระเบื้องพื้นกระเบื้องผนังเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องผนังให้จนสุดฝ้าด้านบนเลย สุขภัณฑ์ก็เป็นของใหม่ทั้งหมดเลยเช่นกันค่ะ ถ้าใครดูแล้วชื่นชอบ อยากจะเข้ามาเยี่ยมชม หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมก็ติดต่ออ้อมเข้ามาได้ที่ ไลน์ และเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ